พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม คำพยานชีวิตโดยคุณเอลิซาเบธ เออร์แลนสัน เนบราสกา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ต่อทีละชิ้น อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมลูกาบทที่ สิบสอง ข้อ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบสี่ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจ ที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ หก ข้อ สามสิบสี่ เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้คงมีการกระวนกระวายสำหรับพรุ่งนี้เอง แต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว คุณเอลิซาเบธ เออร์แลนสัน เป็นพยานว่า
ดิฉันและสามีกำลังต่อจิ๊กซอว์ ในตอนแรก การต่อจิ๊กซอว์ก็สนุกดี แต่ความเพลิดเพลินเริ่มหายไป เมื่อเราไปถึงส่วนหนึ่งของปริศนาที่ชิ้นส่วนทั้งหมดเป็นสีเขียว เราต้องการความช่วยเหลือ ดิฉันเข้าร่วมกลุ่มไขปริศนาออนไลน์และขอคำแนะนำ คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ที่สุดคือ การต่อทีละชิ้น ดิฉันได้นำเอาคำแนะนำนี้มาใช้ด้วยความอดทนและความภาคเพียร เราจะแก้ไขปัญหาให้เสร็จทีละชิ้น สิ่งนี้ทำให้ดิฉันคิดถึงวิธีที่พระเจ้าประทานแก่เราในแต่ละวัน ไม่ว่าเราจะวางแผนหรือวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคตมากเพียงใด เราก็มีเพียงสิ่งที่พระเจ้าประทานแก่เราในวันนี้เท่านั้น จากข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ พระเยซูทรงสอนเราว่า ความกระวนกระวายถึงอนาคตไม่ส่งผลดีต่อเรา เราไม่สามารถเพิ่มเวลาหนึ่งชั่วโมงในชีวิตของเราได้ เรากังวลเกี่ยวกับการเงิน สุขภาพ คนรัก และความสัมพันธ์ แต่ไม่ว่าจะมีสิ่งใดมารบกวนเรา สิ่งสำคัญคือ เราต้องมุ่งความสนใจไปที่พลังแห่งความรัก และฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เราสามารถพักผ่อนในพระเจ้าและเฝ้ามองพระองค์ผู้ทรงสร้างโลก พระเจ้าทรงออกแบบอย่างยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตที่พระองค์ทรงสร้าง และพระเจ้ารู้ดีว่า คุณและดิฉันเหมาะสมกับอะไร ข้อคิดสำหรับวันนี้ แทนที่จะกังวลกับอนาคต ข้าพเจ้าจะจดจ่ออยู่ที่พระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่ต้องต่อสู้กับความวิตกกังวล ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้วางใจในพระองค์ แม้ในเวลาที่ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่เข้าใจว่า สถานการณ์ของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้น อยู่ในแผนการของพระองค์อย่างไร อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ